มันจะกินยั่วให้ดูนะกินยั่วกินยั่ว น้านึกว่าหนูปวดฟัน สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับสวยๆก่อน นี่ลูกชายผมพี่เจนะฮะ
<chuckles>
แล้วก็นี่พอใจนะฮะ ส่วนนี้ลูกสาวคนโตครับผม ลูกสาวครับผมโอ้ยอย่าเล่นเลยนะใจเย็นด้วย
ลูกสาวคนโต
ต้องบอกนิดนึงนะฮะ วันนี้วันหยุดของเด็กๆนะครับวันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปกินข้าว แต่วันนี้ทำตัวดีออกกล้องกับป๊าไม่ดื้อ เดี๋ยวจะซื้อของเล่นให้ แต่ถ้าดื้อเมื่อไหร่
ขอของเล่นเลยไม่ได้เหรอ
ซื้อเครื่องเขียนให้ก็ได้เครื่องเขียนเนี่ยสำคัญ ขอของเล่นได้ด้วยถ้าไม่ดื้อนะ สัญญาก่อน ถ้าไม่ดื้อนะครับ ช่วยทำมาหากินนิดนึง วันนี้ป๊ามีสปอนเซอร์
อ่า
บอกคนดูหน่อยวันนี้ป๊ามีผมมีสปอนเซอร์นะครับ
ผมมีสปอนเซอร์นะ
สุดยอด อันนี้คือผมต้องหาค่าเลี้ยงดูให้ลูกๆค่าเทอมนะครับผมแล้วก็บอกเลยนะสปอนเซอร์ของผมวันนี้เป็นแอปพลิเคชัน Dolfin Wallet นะครับผมกระเป๋าเงินออนไลน์จากเครือเซ็นทรัลนะฮะ
อืม
ที่สามารถใช้แทนเงินสดได้นะครับผม
อืม
แค่ง่ายๆเลย สแกนจ่ายผ่าน QR code นะฮะ ได้รับส่วนลดมากมายจากร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลย อันนี้สุดยอดจริงๆนะครับผืมวิธีสมัครง่ายมาก
อ ม
เดี๋ยวผมมาให้ดูก่อน แค่มีอันนี้เลย บัตรประชาชนแค่ 1 ใบปุ๊บมือถือ 1 เครื่องครับผม ง่ายๆครับผมนี่เข้าไปแต่ผมโหลดเรียบร้อยแล้วนะ เป็นแอปพลิเคชัน Dolfin Wallet นะครับผม แล้วก็เข้าที่ปุ่มสมัครใช้งานได้เลยกรอกเบอร์มือถือส่วนตัวแล้วก็สแกนนะครับ ใช้บัตรประชาชนนะ กดสแกนเลยเนาะอีกบัตรด้านหลังนะครับ หลังจากสแกนบัตรประชาชนเรียบร้อยใช่ไหมครับผมนี่ก็มีให้สแกนใบหน้ากดเริ่มถ่ายเซลฟี่ได้เลย ยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อย จดจำใบหน้าเรียบร้อย สมัครง่ายมากเลยนะฮะ
เออสมัครง่าย
นี่ไงเด้งมาให้เสร็จเลยนะครับ50 บาทฟรีๆติดกระเป๋าไปเลย เจ๋งมากนะครับผมบัตรอื่นนี่ไม่สามารถสมัครได้นะครับผม
อุ้ยดีอ่ะ
ยืนยันตัวตนง่ายมากแค่บัตรประชาชนแล้วก็เซลฟี่เท่านั้นง่ายสุดๆสาวก
อย่าเพิ่งถอดลูกอย่าเพิ่งถอด
ของเซ็นทรัลไม่ควรพลาดนะครับอันนี้ฝากไว้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำร้านใหม่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
2 ร้านนะครับ และมีโปรโมชั่นของแอปพลิเคชัน Dolfin Wallet กันไปแล้วบอก
ขอหมดขาดตรงนี้ตรง เดียว
หิวหิวหิว
พูดหิวยังพูดเพราะๆแบบมี energy ดิพูดเพราะๆพร้อมกันเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ปลาหิวแล้วเนี่ย
ไปแล้วฮะไป ฮะเรียบร้อยถึงแม็กแล้วร้านที่ผมบอกนะครับว่ามีอะไรบ้างก็ร้านแรกก็แม็กเดี๋ยวไปหาที่นั่งกันก่อนนะครับไปหิวยัง
หิวยังคะ
เร็วแล้วค่ะ
โอ้ยทำไมวันนี้เรียบร้อยวะมีกล้องเรียบร้อยเลยนะ
อ๋อ <laughs>
คืออย่างที่ผมพูดนะครับโปรโมชั่นที่ McDonald's มีนะครับ ที่ใช้ผ่านแอปพลิเคชัน Dolfin นะฮะ จ่ายผ่าน Dolfin อิ่มฟินคูณ 2 เปย์1ฟรี 1 สั่งเมนูอะไรก็ได้ ครบ 80 บาทขึ้นไปนะครับผมรับฟรีไปเลย พายข้าวโพดหรือสับปะรดนะฮะ หรือจะเป็นแม็กเฟอร์รี่โอริโอซันเดย์ช็อกโกแลตหรือไม่ก็ซันเดย์สตรอเบอรี่นะครับผมนะฮะอันนี้คุ้มมากๆแล้วครับผมไปอยากกินอะไรเดี๋ยวป้าไปสั่งให้เราเข้าไปสั่งนะอยากกินอะไรหนูอยากกินอะไรลูกดูก่อน เฮ้ยเอาอันนี้อันนี้อันนี้อะไรเล่า แล้วเอาอันไหนเอาดีๆหนูเลือกไปก่อนว่าจะเอาอะไรนะหนูเลือกไปก่อนค่อยๆมองเอางี้ครับเอาแกนเนี่ย4ชิ้นเอาอันนี้2ครับแม็กฟิต1ชุดทั้งหมด 1,836 บาทสามารถจ่ายผ่าน QR code ที่แอป Dolfin Wallet นะฮะได้ที่แม็กทุกสาขาทั่วประเทศแล้ววันนี้ฮะยังไม่พอยังได้คะแนน The One เพิ่มด้วยนะครับผมดีมากเลย เรียบร้อยนะครับผมลืมเลยเอาผมเอาเป็นพายดีกว่าเป็นพายสับปะรดครับผมครับผมไปฮะเรียบร้อยแล้วของเราเสร็จแล้วนะฮะสั่งมาวันนี้อันนี้เบอร์เกอร์ประมาณ 4-5 อันมีโอ้เป็นไฟใหญ่จัมโบ้เลยประมาณ3อันเนี่ยผมกะว่าเปิดกระเพาะผมก่อนเปิดกระเพาะผมก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปร้านที่2อีก นะครับผม มันจะกินยั่วให้ดูหน่อยกินยั่วกินยั่ว น้านึกว่าหนูปวดฟัน
แอป Dolfin Wallet แอป
นี่
Dolfin Wallet โอเพเปฟินเปหนึ่งฟรีหนึ่งที่แม็กทั่วประเทศนะครับ
พอใจดูไหม พอใจเลยพูดดิ
แอป Dolfin Wallet เปหนึ่งฟรีหนึ่งที่แม็กทั่วประเทศนะคะ
นี่ พูดถึงแล้วอ่ะพี่เลี้ยงเจนแล้วเจนก็เลี้ยงพี่มั่งดิเข้าไปที่นี่แอปพลิเคชัน Dolfin Wallet อ่ะถ้าเจนสมัครตอนนี้เจนรับโบนัสเลย50 บาทเอ้ยตอนนี้สมัครง่ายเติมเงินง่ายเลย
ได้ต้อง 50เนี่ย
ผูกบัญชีธนาคารเองแอป Mobile Banking ก็ได้
โอเคโอเคเดี๋ยวลองสมัครดู
ถ้าบัตรเครดิตกับบัตรเดบิตก็ได้นะพี่ว่ามันก็สะดวกดีอ่ะแล้วก็สมัครเสร็จใช่ป่ะเดินไปซื้อไอติมให้พี่ด้วย
ร้ายนะแหมที่ให้สมัครอ่ะโหยคุ้มอ่ะได้
<laughs> ของป้า
พอใจได้ไอติมของลูก
เดี๋ยวกินตรงนี้หมดนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปร้านที่2นะครับ
ไปเจอกันร้านที่สอง
ร้านที่ 2ที่ผมอยากจะแนะนำนะฮะคือร้านซูกิชินะครับผมสวัสดีฮะ
อ่ามา ค่ะ
สวัสดีครับผมต้องทำอะไรบ้างครับเอาว่าส่วนสูงด้วยนะย่อไหม
ของพอใจ
จ่าย 50
ค่ะ
เฮ้ยฟรี
เอ้ยฟรีว่ะฟรี ฟรี เราเข้าไปข้างในปะ มาแล้วฮะในซูกิชิวันนี้เรามากิน standard บุฟเฟ่กันนะครับตามเวลาที่เขามีกำหนด1รอบเนี่ยผมจะกินให้หมดเวลาเลย
ผมจะกินให้หมดเวลาเลย
เอาให้พรุ่งนี้ซูกิชิปิดเลยเดี๋ยวรอน้ำซุปมานะฮะผมสั่งน้ำซุปไว้น้ำซุปก็มีให้เลือกด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปกดน้ำ
เอาเมลอนได้ยัง
หมูต้มยำ
อาหารที่สั่ง
น่ารักนะ
พี่คนสวยเอาอะไรมาสั่งครับ
เฮ้ยพี่คนสวยเอ้ยเอาอะไรมาสั่ง พี่คนสวยเอาอะไรมาสั่งก็ อ๋อเราสั่งแบบนี้ได้ใช่ไหมฮะ
หนูอยาก
เราสามารถสั่งแบบนี้ได้ด้วยแต่ถ้าเกิดไม่พอเราก็หยิบแบบนู้นเอา
เอาตะเกียบ
ไอ้นิสัยอย่างนี้ใครสอนเรา
ข้างหลังข้างหลัง
ผมก็เหมือนป้าอะครับผมเห็นป้าทำผมเห็นป้าทำ ปูม้าขานี่
มาทำอะไร
ใช่โอ้ยมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยขอบคุณครับนี่ถ้ามาสองคนนะฮะทานไปเลยนะครับเราก็ได้รับกุ้งแม่น้ำฟรี1ที่แบบนี้เลยมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะฮะเรากินแบบนี้รู้ป่ะถ้าปกติเนี่ยจะไม่มีสิทธิพิเศษแต่ถ้าเราใช้แอปพลิเคชัน
ปูม้าใส่ได้ยังคะ
Dolfin อ่ะ2คนลด100 บาทจากซูกิชิบุฟเฟ่นะฮะแล้วก็ยังมีโซกิลด้วยซูกิชิบุฟเฟ่เนี่ยจะมี2แบบใช่ป่ะเริ่มที่
โอ้ย
standard กับพรีเมียม
คุ้มมากอ่ะ
คุ้มสุดๆนะฮะแต่สำหรับคนที่ไม่ชอบทานบุฟเฟ่หรือคิดว่าทานบุฟเฟ่ไม่คุ้มเนี่ยบอกนิดนึงเขาก็มีซูกิชิ charcoal ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นแบบ
ใส่ได้ยัง
à la carte นะฮะเราไปกินแบบครบ 1,000 บาทใช่เขาจะแถมยำปูอัดฟรี1ที่อันนี้เจ๋ง้
โอ ย นี่
แล้วกุ้งแม่น้ำที่เขาแถมให้ก็ตัวเบอเริ่มเลยนะ
ต้องมีอะไร
พอใจ
เนี่ยถ้าพี่เจจะเป็นยูทูบเบอร์
กินพอใจกินลูกชิ้น
พี่เจต้องมีความจำดี
และนี่ไง
เอากุ้งไหมคะนี่
ป้าถามว่าวันนี้แอปพลิเคชันที่ป้าใช้เนี่ยที่มีส่วนลดเยอะๆเหลือเนี่ยชื่อแอปพลิเคชันอะไร
Dolfin Wallet
โอ้ความจำดี
ลองกินอร่อยอร่อยกุ้งอร่อย
ดีนะลูก
ป้าขอพาลูกไปห้องน้ำหน่อยค่ะ
เชิญเลยค่ะโอ้ดีใจจังเลยค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ ถึงเวลาผมแล้วใช่ไหมครับ พีทอีทแหลกกลับมาแล้วครับผม แล้ว ตอนนี้ประมาณ100เดี๋ยวรอเจนมาเลยเดี๋ยวค่อยไปจ่ายตังค์มาเราจ่ายตังค์กันดีกว่าป่ะของผมเดี๋ยวจ่ายตังค์ด้วยครับ
ของลูกค้ามีส่วนลด100 บาทนะ
ของผมลด100ใช่ไหมแต่ผมจ่ายผ่านนี่เลยนะฮะแล้วก็ได้คะแนนสะสมด้วยวันด้วยนะครับอันนี้เจ๋งมากเลยจ่ายเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับสะดวกครับง่ายๆรวดเร็วด้วยนะฮะแล้วก็ไม่ต้องพกเงินสดด้วยนะครับไปเร็วมาก
เออเร็วอะ เร็วกว่าบัตรเครดิตอีก
เดี๋ยวไปซื้อของฝากให้แม่ก่อน
โอเค
ไป จะกินด้วยไปครับไปที่แอนกันดีกว่า
มาปะ
แล้วก็มีโอโตยะข้างๆด้วยนะฮะอันนี้ก็อยู่ในเครือเหมือนกันนะฮะแล้วก็ใช้ในแอปพลิเคชัน
อยู่ในครัวด ใช่
Dolfin ได้ด้วยนะฮะไป สั่งดีกว่ามาแล้วกลับบ้านมาเอาอยากกินอะไรเธอสั่งก่อนบอกเลยนิดนึงนะฮะแอปพลิเคชัน Dolfin Wallet นะครับผมเห็นมาร้านอะไรที่แอนเขาก็มีส่วนลดนะครับโปเฮเปฟินเปด้วย Dolfin อิ่มฟินลด 20% นะฮะร้านนี้ก็ลด 20% นะครับผมสุดยอดเลยมาแต่ผมสั่งของก่อนนะฮะ โอ้ย เห็นไหมอย่าซนดิ 1,112 บาทเดี๋ยวมีส่วนลดด้วยเนาะ 20% โอเคครับ เรียบร้อยอุ้ยถ้าลดอย่างนี้กินกี่ชาติก็ได้เลยอ้าวเธอ พาลูกไปเลยฉันรอเองอ่ะฮะนี่ได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ใช่ก็มีร้านในเครือเซ็นทรัลอย่างเดียวมีร้านอื่นอีกเยอะแยะเลยนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้เลยครับผม ดูกันได้ทันนะหรือแคปไว้ก็ได้นะครับผมมีอีกเยอะเลยแล้วก็ยังมีเพิ่มมาครับร้านใหม่เพิ่มอีก2ร้านคือร้านแมคโดนัลล์นะครับผมแล้วก็ร้านซูกิชิที่ผมไปทานเมื่อกี้มานะฮะสามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ Dolfin Thailand นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมไปโหลดใช้กันเยอะๆนะครับผมฝากไว้นิดนึงแล้วก็อย่าลืมนะครับไปกด follow ที่เพจ Facebook Eat Laek ด้วยนะครับนี้ฝากนิดนึงนะครับผมแล้วก็มี IG ส่วนตัวของผมที่ peach_eat_laek ด้วยนะฮะฝากด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับ อิ่มดีมีของฝากไปตามเจนแล้วกลับบ้าน ฟินมากเลยครับผมไปแล้ว